ยกทีมเลยเยอะแยะมากมายนะคะมาร่วมแถลงข่าวสำหรับละครเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ วันนี้พิงพลอยใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้
ชีวิตรัว
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ก็วันนี้เราก็รวมพลกันมาเลยทั้งแก๊งแผนรักฉบับร้ายค่ะ ก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่ให้การตอบตอบรับเป็นอย่างดีเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
วันนี้คุณสลาเปลี่ยนเปลี่ยนลุคนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมยาวใช่
เออ
แต่ว่าในละครเป็นผมสั้นนะคะ ให้เข้ากับ character เรื่องนี้
ค่ะพี่มิขา
ครับ
ละคร on air ไปแล้วสองตอนเป็นไงบ้างเราก็ได้ดูละครเหมือนกันเนาะค่ะ
สนุกมากครับ ดูแล้วครับ ดูแล้วครับสนุกมากครับ
ค่ะ
เอ่อภาพดี เนื้อเรื่องดี เดินเร็ว สนุกนะครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนสวยหล่อมากๆครับ
ค่ะ พิ้งพลอยล่ะคะ
ค่ะ
feedback ของละครเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะดีอย่างอย่างที่บอกเลยแล้วก็ได้มีโอกาสดูพร้อมกับทุกคนเลยค่ะ ทั้งสองตอนเลยก็สนุกมากแล้วก็ดำเนินเรื่องไวแล้วก็ทำให้เราแบบอยากติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มีโอกาสดู part ของคนอื่นด้วยก็แบบเฮ้ยพอมันรวมกันรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันดำเนินไปไวมากๆเลยค่ะแล้วก็คอยลุ้นไปกับทุกๆตัวละครในเรื่องนี้ด้วย
คือตอนนี้อยากให้อยากดู อี พี สามเร็วๆแล้วครับ อยากรู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่มีความ comedy แบบเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆหนูไม่ค่อยตลกนะใช่
หรอ โอ้
เล่น
แต่เต็มสุด
เล่นชัดเลยเราอ่ะ
อ๋อ
ในเรื่องจะเป็นเอ่อ romantic comedy ครับ ก็จะมีความน่ารักในในของ
ใช่
character ของแต่ละคนอยู่นะครับผมแต่ว่า พอมันมาเจอกันแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็อะไรอ่ะยืนหัวเราะอะไร
ๆยืนยิ้มไปกัน
เออ
ค่ะ
ไม่เขากำลังรู้สึกสนุกกับละคร
อ่า
ขนาดขนาดแค่คิดยังหัวเราะเลย
ใช่
ละครสนุกจริง
ใช่ครับผมก็ฝากแฟนๆด้วยนะผมลืมไปแล้วจะพูดอะไรแต่แต่ฝากแฟนๆดูครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะ
อย่างมิกกับพี่พลอยมีความแบบเปลี่ยน character จากเรื่องอื่นเยอะขนาด
ถ้าสำหรับพิงพลอยเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เป็นต่อล้อต่อเถียงมากค่ะ เพราะว่า part หนักจะไปอยู่ที่พี่มิกซะส่วนใหญ่เหมือนเรื่องนี้เราจะมาเป็นสีสันให้เขา ซะส่วนมากค่ะ ใช่ ก็จะเป็น character ที่เป็น comedy ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็น character ที่สดใสค่ะในเรื่องนี้
เคมีมิกกับพี่พลอยก็น่ารัก น่ารัก
มีแต่คนชมนะว่าแบบ
ชมมาจริงๆน่ารักจริงทุกคนชมพี่มิก
เข้าด้วยกันแล้ว คือตัวแรกอะผมจะจะจะพูดดีไหมหรือให้คนอื่นชมดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า
ให้คนอื่นชมดีกว่า
อันนี้คือผมอ่านมา เขาชมว่าเอ้ยเข้าด้วยกันแล้วน่ารักนะเคมีแบบเอ้ยเป็นเคมีใหม่ที่มันน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ จริงๆเราก็ไม่ได้มีแค่คู่เราที่มีเคมีอะไรใหม่
ใช่แต่ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นพูดถึงแค่เรา
อ๋อ
ๆอ๋อโอเค
สองคน อ๋อพูดพูดถึงคนอื่นด้วยอ๋อโอเคโอเค
ค่ะในส่วนของน้องภูมิน้องพิงกี้นะคะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ได้ได้ก็ได้
ก็เรียกว่าคุณเป็นตัวแทนของคนที่รับชมย้อนหลังทาง Netflix แล้วกันเพราะว่าพอดีอยู่กอง
ค่ะ
แต่ว่าพอกลับบ้านมีโอกาสได้ดูก็เออ
ค่ะ
มันสนุกมากแล้วเราก็ดูซัดกันแบบยาวๆเลย ให้มันจบเป็นตอนเป็นตอนไปก็สนุกมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ภาพสวยมุมเยอะ การเปิดตัวของแต่ละคนก็มีสีสันมากๆเลยด้วยเหมือนกันครับ
น้องมิซีได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อุ้ยพี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่มิกค่ะ พี่พิงพลอยแล้วก็พี่ๆทุกคนเลย
ค่ะ
คือทุกคน เป็นนักแสดงที่เก่งอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างจากเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ขออนุญาตไปที่คุณแม่ก่อนนะ
คุณแม่
เออที่พี่น้ำได้ร่วมงานกับน้องๆ
อืม
รู้สึกว่าแบบเหมือนบอกว่ามีความสุขมากรวมถึงน้องๆน่ารักมาก
เลยครับ
ข้างหน้านู่นเลยเหรอคะ
เชิญไปครับ
อันนั้นมันจะไม่ได้ไม่เห็น
แต่ถามว่าอะไรนะคะ
ได้ร่วมงานกับน้องๆมีความสุขไหมน้องๆน่ารักขนาดไหน
อ๋อ โอ้โหอยากจะบอกว่าเป็นการร่วมงานกับเด็กรุ่นใหม่สำหรับพี่น้ำนะคะที่มีความสุขมากเพราะน้องๆอ่ะคือทุกคนน่ะเขาทำการบ้านเขาตั้งใจเขามีวินัยแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเขามีความน่ารักตามแบบฉบับของเขาในแต่ละคนแล้วก็คือพอร่วมงานกันจริงๆแล้วอ่ะเหมือนข้างนอกจะเล่นกันเอ๊ะบะเอ๊ะบะแต่ว่า พอทำงานจริงๆเนี่ยทุกคนจะซีเรียสแล้วก็จริงจังมากแล้วน้องพิงพลอยเนี่ยคือพี่น้ำได้ยินชื่อหนูมานานมากแล้วลูกได้ยินพี่หมูผู้กำกับพูดถึงน้องพิงพลอยนี่พิงพลอยเราก็เอออยากมีโอกาสร่วมงานกับน้องเนาะแล้วพอได้ร่วมงานจริงเอ้ยน้องเก่งอ่ะน้องเป็นคนเก่งแล้วก็สวยมากจริงๆแล้วยิ่งดูในจอยิ่งสวยแล้วน้องมิกก็ถึงจะต่อปากต่อคำกันแค่ไหนนะและข้างหลังเนี่ยต่อปากต่อคำแต่พอเวลาในเรื่องเนี่ยมันจะมีฉากที่เรารู้สึกว่าเรา เราเราจะแย่แล้วอะแล้วจริงๆในเรื่องเราต้องร้องไห้แต่วันนั้นอะเรารู้สึกว่าน้ำตามันมันจุกอยู่ตรงเนี้ย เขามาจับมือเหมือนส่งพลังมาให้ว่าแบบแม่อย่าคิดมาอะไรแต่เขาไม่ได้พูดนะวุ้นมันไหลออกมาเลยอะแล้วแบบลูกขอบคุณนะครับ
เอาก่อน
วันนี้แม่สูงแม่ใส่ส้นสูงบางทีคุยกับลูกแบบลุงจะสูงไปนะครับเนี่ยครับ ส่วนน้องๆคนอื่นๆนะคะก็น่ารักทุกคนแล้วทุกคนมีความตั้งใจทำงานพี่น้ำดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราเจอกันน่ะเขาเขาเขาเป็นเด็กที่น่ารักทุกคนค่ะชื่นใจมากค่ะขอบคุณช่องเจ็ดที่ให้โอกาสพี่น้ำได้มาร่วมงานกับน้องๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณครับลูก
ร้องเพลงให้ฟังทุกวันเลยเหรอ
เขาไม่ฟังอะสิเขาเขาแย่งร้องอ่ะเนี่ยเขาไม่ยอมให้ไมค์แย่งร้องค่ะ
แย่งน้องเลย
อ่า
พี่พี่มิกกับพี่บิ๊กค่ะ
ครับ
อ่านี่ครับ
เรื่องนี้ยังไงคะจัดเต็มความไร้กาจพี่บิ๊กก่อน
ก็จริงๆเรื่องนี้รู้สึกดีใจตั้งแต่ได้ได้มอบหมายหน้าที่แล้วครับเพราะว่าได้เล่นกับ มิกค์ ทองระย้าด้วย
อันนี้คือความภูมิใจ
ภูมิใจเพราะว่าไม่ได้เจอกันมาหลายหลายหลายน่าจะสิบปีนะ
ฮะ
เกือบเกือบเกือบจริง
ตั้งแต่ ค่าเชือกครับ
ใช่ครับ
นู่นน่ะเออนาน
นานนานมากแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องกุ๊กกิ๊กด้วย
ค่ะ
นะครับนี่ก็
นานแล้วเหมือนกัน
ใช่ด้วยความที่มันสนิทเรารู้สึกว่างานนี้มันน่าจะ ง่ายแล้วก็สบายแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องจูนอะไรเยอะ นะครับแล้วก็
แล้วเราเราง่ายไหมครับ
ค่ะ
ไม่ยากไม่ไม่ง่ายเลยครับ
เครียดมากอยู่ในกองคือเครียดมากค่ะใช่พี่บิ๊ก
แล้วพี่เครียดมากนะ
ไม่
พี่บิ๊กเครียด
คือเรื่องนี้ครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครของชาคริตอะครับมันจะค่อนข้างจะมีปมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด เราเราต้องยิ่งอินกับตัวละครเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะให้ความ จริงใจกับตัวละครมากเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า โอเคถ้าเราตั้งใจทำงานก็คนอื่นก็ได้เล่นง่ายด้วยอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ แต่เรื่องนี้สนุกครับ
ใจเหมือนกันเนาะ น้อง
ค่ะแล้วบทเป็นนีน่านะคะ ก็ถามว่ายากไหมก็ร้ายร้ายเหมือนเดิม แต่ว่ามีมิติมากขึ้นตรงที่เรื่องนี้จะไม่โวยวายจะไม่แวดแวดแต่จะใช้เหมือนแบบสมองซะส่วนใหญ่
ค่ะ
แบบคำเชื่อดเฉือนแววตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเจอนางเอกก็จะไม่พูดชมนะ
อ่า
แต่คือตาคือแบบชมแต่ตาออกเป็นแบบว่า
ค่ะ
อะไรเนี่ย ใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าก็ยากเหมือนกันในการที่แบบว่าไม่ได้พูดออกไปแต่แสดงออกมาอย่างเงี้ยก็ก็ยากเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะประทะกับพิงพลอย อืม
ทุกคน
เยอะเลย
ทุกคน
ประทะทุกคนครับ
ใช่กับบ้านบ้านพระเอกยกเว้นน้ำค่ะยกเว้นอโปน้องภูมินะคะ
อ่า อ่า
ในเรื่องชอบเขา
ค่ะตามเขา อ่ะขออนุญาตเป็นสัญชัย
นะคะ
อ่ะค่ะแนะนำน้องใหม่ ค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้เราแบบโหเล่นทั้งเรื่องเนาะถือว่าเป็นละคร
สวัสดีครับ
ที่ยาวเรื่องแรก
เป็นละครยาวเรื่องแรกของซันชายครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนพลิกบทบาทกันกันทั้งสองคนด้วยจากซีรีส์มาก็พลิกบทบาทมาแล้วก็ทำการบ้านเยอะมาก
ถือว่าพวกเราได้รับบทบาทใหม่ความท้าทายใหม่ๆก็ถือว่า ตื่นเต้นสุด
ๆตื่นเต้นมากก็คือคิวแรกก็คือมีฉากที่ถือโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
มือสั่นพี่เบิร์ดถ้าเป็นเป็นไรอ่ะมือสั่นอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดบอกใจเย็นอย่าตื่นเต้น
ค่ะ
คนโทรเข้าหรือเปล่าคนโทรเข้า
เออระวัง
อ๋อมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โทรศัพท์สั่นแรงสั่นแรง
ใช่
เออ
ก็คือตื่นตื่นเต้นมากครับคิวแรกแต่
ค่ะก็ เพราะว่า เราได้เจอกับพี่ๆที่มามากฝีมือเนาะ
ใช่ครับผมเราก็ต้องยิ่ง
ค่ะ
ๆต้องทำการบ้านเป็นพิเศษ
เพิ่มเป็นเพิ่มครับ
ด้วยบทบาท character ของผมเนาะต้องแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ต้องมีซีนอารมณ์เยอะมากๆเลยแล้วซีนซีนแรกคิวแรกต้องไปโมโหใส่พี่ใส่พี่มิกแล้วแบบโหเราจะทำได้ไหมวะแต่สุดท้ายแบบ
เออ เกรงเลย
ด้วยพี่มิกด้วยแบบเทคนิคแล้วด้วยเราเราคุยกัน พี่มิกก็บอกว่าชิวๆเลยน้องได้เลยสุดท้ายก็ ทำได้ครับ
พี่พี่ดูแลดีไหมคะดูแล support พวกเราดีไหมคะ
ดูแลดีมากครับผมพี่ๆคือ energy enjoy
ค่ะ
เปิดเพลงเต้นกันได้เลยในกองจริงๆ
ค่ะ
เบื้องหลังอบอุ่นมาก
เพลงอะไรนะเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรคะ
กลับมาโคเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
สาวบางโพสาวบางโพบางคนแล้ว
เออ ก็เรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่ท้าทายแล้วก็เป็นผลงานที่พวกเราตั้งใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตั้งใจมากๆครับเรื่องนี้ซันชายก็เขาเรียกว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งของในเรื่องแผนรักฉบับร้ายครับก็จะมีเขาเรียกว่ามีความเป็นวัยรุ่นในในรั้วมหาลัยก็จะมีแก๊งมหาลัยด้วยที่จะทำภารกิจอะไรหรือว่าแผนเป็นยังไงก็ต้องฝากทุกคนรอดูด้วยนะครับแผนรักฉบับร้ายนะครับผมจันทร์อังคารสองทุ่มสี่สิบช่อง
ด้วยนะครับ
เจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้า
รับชมย้อนหลังได้ที่ Netflix ครับผม
ค่ะน้องไม้มีอะไรเสริมเหรอน้องไม้น้องไม้น้องไม้
ไป
ค่ะ
พูดถึง character หน่อยหน่อยก็ได้
เชิญเชิญ
ค่ะ character ของไมค์นะคะเรื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะ <laughs> เพราะรู้สึก happy แล้วก็ไม่ต้องปรับปรับอะไรเยอะค่ะเพราะว่า เราเราถนัดอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
เออ
ในการจีบผู้ชายแล้วก็การฆ่าค่ะ
การ
ใช่ค่ะ happy ค่ะเพราะว่าหนุ่มๆหล่อกันมากเลยค่ะ
ลูกแม่หล่อทุกคน
ใช่
วันนี้หล่อทุกคนการันตีเนาะ
หล่อทุกคน แล้วเวลาเรียกลูกคนนี้อโปนะเมื่อเมื่อเรียกตัวเองอ่ะนะ
ค่ะ นะ
แล้วเวลาหน้าเซตเรียกน้ำ
นะนะ
หันทั้งคู่
ค่ะ
เดี๋ยว อ่า
ชี้พร้อมกันป่ะครับหรือว่าไงนะ
สีสี
ให้ชี้พร้อมกันหรือเปล่าครับ
อ๋อต้องชี้พร้อมกันไหมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ใคร พี่มีเหรอ
ไม่ ไม่ไม่กล้าชี้คนอื่นเลยครับ
หืม พี่มิกคือเอ่อเรียกว่าเป็นบุคคลซึ่งละลายพฤติกรรมทุกคนในกองถ่ายครับ
คอยละลาย
ตั้งใจครับตั้งใจคือคือเราอยากให้อยากให้ทุกคนสนิทกันได้ไวมากๆเวลาถ่ายทำเราจะได้แบบสนุกใช่ครับแล้วก็ สำหรับน้องๆด้วยอะไรครับจะได้พบหลายๆคนเรื่องนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกกับภูมิกับพิงพลอยเองก็ตามอยากให้ทุกคนแบบสนิทกันไวขึ้นเวลาทำงานมันจะได้แบบมีความสุขมากๆแล้วก็เราจะได้ไม่ไม่เก้อเขินกันเราจะได้กล้าจับกล้าคุยกล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ทำสำเร็จครับเก่งมาก
ทุกคนละลายเลยครับแล้วก็ร่วมงานกันเต็มที่มาก
ไม่ใช่นิสัยใช่ไหมลูก
เป็นตัวแทนฝาก
พิงพลอย
ตอนไหนละกันนะคะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามแผนรักฉบับร้ายด้วยนะคะจะบอกว่าเรื่องนี้สนุกมากๆเลยเพราะว่าได้ได้ฟังจากสัมภาษณ์ไปแล้วเนาะก็จะเห็นว่าเรามีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยก็จะส่งผลให้ละครเราสนุกด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแผนรักฉบับร้ายค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ